ในช่วงนี้นะคะมาติดตามข่าวสารจากทางเทศบาลนครขอนแก่นกับช่วงเทศบาลบ้านเฮาค่ะ นายจุลนพทองโสภิตรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 5 บ้านหนองใหญ่และศาลาชุมชนหนองใหญ่ 1 เทศบาลนครขอนแก่นโดยนิมนต์พระธรรมดิลกเจ้าคณะภาค 9 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทำพิธีเจิมอาคารศูนย์บริการและศาลาชุมชนหนองใหญ่ตามหลักพุทธศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 5 และศาลาชุมชนหนองใหญ่ 1 จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการให้ประชาชนชาวเทศบาลนครขอนแก่นได้รับประโยชน์ด้านสุขภาพอนามัยที่ดีมีสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐานรวมถึงการได้รับการบริการด้านสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้องสะดวกรวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรมโดยพื้นที่ศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 5 นี้ก่อสร้างขึ้นในบริเวณที่ธรณีสงฆ์ของวัดป่าสิริวัณวนารามชุมชนหนองใหญ่ 1 ภายใต้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณการก่อสร้างจากเทศบาลนครขอนแก่นเป็นจำนวนเงิน 4,440,000 บาททั้งนี้ประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครขอนแก่นยังได้ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 9 รูป